สวัสดีค่ะ วิดีโอที่ใหม่พาเดินนี้ จะเป็นการท่องเที่ยวที่เสมือนว่าเราไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ วิดีโอที่รับชมอยู่นี้เป็นการเดินระยะสั้นๆของใหม่
ตัดสินใจถูกแล้วค่ะ
ที่ทำทดลอง
ที่เดินมา
เพราะว่าถ้าเดินคนเดียวจะไม่กล้าเดินนะคะ
เดียว
ต่อไปเราอาจจะเดินไปตามที่ต่างๆพร้อมๆกัน ไปเป็นเพื่อนกัน ใหม่จะพยายามหาที่ที่น่าสนใจ แล้วก็ตัวเองชอบ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงชอบ มา เอ่อ ให้รับชม เสมือนว่าเราไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ใหม่พยายามทำ เอ่อ ให้มีตัวหนังสือด้วย อาจจะสะกดตามแอปนะคะ ไม่ค่อยถูก ก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งหัดทำ ขอบคุณเพื่อน เอ่อ เบียร์ที่แนะนำแอปนี้นะคะ คงเห็นความตั้งใจของเพื่อนที่จะพยายามเสนอวิดีโอในแบบที่ ที่ ที่เป็นอยู่นะคะ ก็หัดไป ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอ พอไปเที่ยวเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นด้วยว่า เอ่อ ได้เจออะไรบ้างนะคะ แม้จะเป็นส่วนน้อยนิด
ทะเลเขาเป็น
น้องสองคนค่ะ
ยาวแบบสุด
เป็น
สุดลูกหูลูกตาเลยอะค่ะ
ผู้ร่วมทาง ไปขอร้องน้อง <chuckles> อันนี้ อ่า เป็นต้น ต้นอะไรคะ ลืม ข้อ ข้อมูลไม่ครบ แล้วก็เป็นภาพที่ใหม่เดินนะคะ ต่อไปก็จะมีแบบนี้มาให้ชม ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นอันแรก อาจจะดู
แบบ แบบแก่ก็ร่วงแบบอ่อนก็ร่วงเหรอคะ
ว่า ยังไม่ค่อยเข้าที่ จะพยายามปรับปรุง
อ๋อมีสอง
และพัฒนา
อาใช่
วิดีโอให้
รู้สึกว่าเห็นเคยเห็นทางนั้น
น่าดูยิ่งขึ้นนะคะ
แต่อย่างงี้ไม่เคยเห็นเนาะ
ฝากติดตามวิดีโอเดินของใหม่นะคะ เดินไปด้วยกันค่ะ เหมือนเราไปเที่ยวด้วยกัน ไปเนาะ